วันนี้กลับมาวันนี้
ฮ้อนลงน่ะแต่ดองเฮ็ดเงือบงับเงือบงับเงือบงับไป
ต้นกลับมาต้นใหม่ก็คือเอา
ต้องได้ตีไปพุ่นจักหน่อย
เออเตะไปอีกนิดหน่อยเออเออให้
เตะทางไหน
ดินลง
เอาไปทางทิศตะวันตกตีนมัน
ทางเจ้าบ่
เอาตีนไปพุ่น
โม่จักตกจักออกบ่อยู่นี่
เอามาให้หมดเฮ็ดงาน
หลงทางเลย
ไปทางพุ่น
เออให้แต่ดองงานก็ได้ขัน เตะตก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 ไปสิ
คือหลายตัวอยู่ไม่ตีนี่จะไปหยาดกันหน้าไม่นี่
ประมาณจักเส้น
บอกว่า
เออ
พอใหญ่พอ เอาเจ้าเบิ้งดิ่งอ่ะ
เบิ่งกับจักเขาเบิ่งทีแล้วนี่นี่ดิ
พอใหญ่พอ บ้าเลี่ยมเลยเนี่ย
เยี่ยมกับบีเอา
ไปเบิ่งดิ่งเนาะ
แน่
ห่วยไปโคตรเลย
จะว่าได้เข้าห้องน้ำบ่กำลังดีเป็น
จับ
ไปไหนไปไหน
ทั้งหลายเสีย
โอ้หมอนี่บ่เคยเลี้ยงลูก
ก็คือว่าตีไม่ข้อก็ยังดิ่งขนาดนั้น
โอ้ย ไปผสมปูนไหมไง
ไปไหนหัวหน้า
ไม่ข้อตีอะไรก็ดิ่ง
บ่ได้แล้ว
บ่ได้แล้วมันไปคนละที่เนาะ
ไปคนละที่
มันไปส่งได้ยังนี่คนยังบ่เข้าใจ
ตีน
ล่มไปไป
ตีมันก็บ่ได้ให้บ่
ตีนก็บ่ได้ตีน
มึงเบิ่งแน่น่ะมึงเบิ่งเสือกกับอัน
ล่มไปมันก็เตะตีนออกมา
เดี๋ยวห้องไม่กัน
เออเตะใส่เส้นรถเอาเตะใส่เส้นจักหน่อยเอา
สู้นะ
เออสู้ไว้เอาไว้จักมิล2 มิลนี่นะ เตะไปอีกคนนะเออเอาเหลี่ยมนี่เหลี่ยมนี่
ส่วนพูด
พี่น้องพี่ นี่
เออนี่ล่ะนี่ล่ะ
ถึงแล้วบ่
เออได้
โอ้ยดังอากเลยแสดงว่าถึงแล้วถึงแล้ว
ดังอากได้เลย
ได้เหรอบ่นี่
ไม่ตาย
คันบ่มีตัวยืนจังหน่อย คันกะหินลากยกขึ้นยกลงอยู่
ไปไหนไปไหน
เกือบมันได้
คิดว่าได้อยู่บ่
บ่ปานไหน
นี่ยังว่าบ่ปานไหนว่าโอเคโลดเป็นหยัง อันยกมือจังสิโอเคโลด โอเคบ่ได้บ่
ยังอยู่เช่นหนึ่งจะโดน
เออเอาละเส้นหนึ่งนะ
มาเบิ่งทางนี้สัก
เอาทางนี้ลง
หาจิตคนก่อยวันเหลือหลายแค่แต่ว่าครึ่งมิล ยังอีกเส้นหนึ่งเลย เจ้าเห็นอยู่โตเส้นเป็นยังไง
ลองเด้อเอาลงลง
เหลืออีกเส้นหนึ่ง
ใส่กับเชือกโลดเนาะ
ก่อยวันผู้เห็นงานอยู่บ่ได้ละเอียดมันนี่ดอก เดี๋ยวอยู่เส้นหนึ่งก่อนโอ้โห
ว่ามันสิได้ตีหาทางนี้สักวัน
มันสิตีว่าพี่นะ
เอาไปฝุ่นจะดองมัน
เพราะว่าตั้งกับบ่เลย
เอาไป
ที่
เออตี
มันเตะตีมาซะก่อนเด้
เออเตะตีนเขาเชือก อ่ะ